เหินฟ้าพาเที่ยวงานตรุษจีนนครตรังและเทศกาลอาหาร งานนี้บอกเลยต้องห้ามพลาด ในงานมีจุดถ่ายรูปมากมาย โซนไฟประดับหลายจุด มาถ่ายรูปกับบรรยากาศจีนๆสุดคลาสสิก ภายในงานมีอาหารเยอะมาก บอกเลยว่าสายกินห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะในงานนี้เขาอัดแน่นไปด้วยอาหารหลากหลายชนิด ที่บอกได้เลยว่าอร่อยแรงฟินเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดใหม่ส่งตรงจากท้องทะเลตรัง เมนูอัตลักษณ์ตรัง อาหารพื้นเมืองสูตรลับเฉพาะที่หากินได้ที่นี่ที่เดียว หรือจะเป็นอาหารสตรีทฟู้ดที่ทั้งหอมทั้งน่ากิน เดินไปทางไหนก็เจอแต่ของอร่อย มีมากกว่า 90 ร้านตลอด 3 วัน มาวันแรกก็จัดเต็มกับไฮไลท์สุดพิเศษแล้ว มีการแสดงบนเวทีมากมายตลอดคืน งานนี้มีกิจกรรมตลอด 3 คืน และการแสดงตรุษจีนเพียบ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลย กิจกรรมเยอะขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เจอกันที่งานระหว่างวันที่ 27-29 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ที่ลานหอนาฬิกาจังหวัดตรัง เที่ยวตรุษจีนเฮงๆ ปังๆ มาเที่ยวเมืองตรังกันนะคะ